ลงไปแล้วใคร อยากให้ไปเป็นวิทยากรที่ไหนนี่ก็ติดต่อได้เลย เอาฮัลโหล เอาพ่อเดี๋ยวเข้าไปร้านหน่อยเดี๋ยวไปดูตรวจงานหน่อยนะ เนี่ยกำลังเนี่ยอยู่ที่ตลาดแล้วเนี่ยอยู่ที่บุญยงไงตลาดบุญยงเนี่ยบางใหญ่ไง เดี๋ยวเข้าไป สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง Cap Knowledge นะครับผม พอดีวันนี้ มีตรวจงานนิดนึงครับที่ร้านพ่อฮะ castus ปอแปก ตลาดบุญยงบางใหญ่ครับผมเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ตลาดบุญยงอยู่นี้ต้องเข้ามาตรวจงาน ร้านพ่อเนี่ยเพราะพ่อบอกว่าจัดร้านใหม่ เลย วันนี้ก็ต้องขอเนี่ยคุณผู้ชมไม่ได้ไปสวนหม้อฮะ <laughs> มาร้านของพ่อผมเองฮะ castus ปอแปก เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าพ่อเขาทำอะไรอยู่เพราะผมก็ไม่ได้เข้ามานานมากแล้วเพราะว่ามาส่งเขาแล้วก็ ผมก็ต้องไปทำธุระอันอื่นต่อเนี่ยตอนนี้มาทิ้งเขาไว้แล้วนี่กลับมาอีกรอบนึงกลับมาอีกรอบเพื่อจะเนี่ยมาดูเนี่ย เมื่อกี้รายงานแล้วเดี๋ยวเข้ามาตรวจงานเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าพ่อผมเนี่ย เขาทำอะไรอยู่ที่ร้านนะ ร้าน castus ปอแปลกครับผมนี่ไงเจอแล้วลุง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปเยี่ยมในร้านผมได้นะมีเยอะฮะ
โอ้โห แล้วทำอะไรอยู่เดี๋ยวทำอะไรอยู่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนี่ก่อนมานี่ก่อนทำอะไรอยู่เนี่ย
กำลังเช็คสอบสินค้าอยู่
เอาเหรอ
ว่าอันไหนเป็นยังไงบ้าง ว่ามันดีไหมอะไรจะได้แต่งมาปรับปรุงมาให้มันดูสวยงาม
แล้ว
น่าเข้า
นี่มาส่งเป็นชั่วโมงหายไปชั่วโมงเนี่ยแล้วพ่อทำอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อกำลัง เตรียมไอ้ต้นไม้ที่ปรับปรุงอยู่ว่ามันอะไรเราต้องดูแลซ่อมแซมบ้าง
แล้วน้องมันมีขายไปบ้างวันนี้
วันนี้อย่างเลยไม่มีคน
อย่างเลยมีคน อย่างเลยมีคน
ยังไม่คนเลยโอ้โห
หายหมดเลย
แล้วราคานี่ติดไว้หมดแล้วไง
ติดหมดแล้ว
ไอ้นี่
เลือกได้แต่ใจจะตามใจชอบเลยนะ ชอบอันไหนก็ว่าไปราคามันมีหลายราคา
นี่อันนี้มีเราลงแต่กระบองเพชรนี่หว่าใช่ไหมพ่อเอาแต่กระบองเพชรมา
กระบองเพชร กระบองเพชรอย่างเดียวมีหลายพัน
อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนครับว่าพอดีร้านพ่อผมเนี่ยเป็นกระบองเพชรเป็น castus
castus
พอดีไม่มีหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะ
ใช่
ถ้ <laughs> าหม้อข้าวหม้อแกงลิงก็ อันนี้ผมก็ไม่ได้ขายแล้วแต่ว่าจะมาสอบถามหรืออะไรก็ได้อยู่นะแต่ว่าถ้ามาใครจะอุดหนุนหรือสนับสนุนเพจด้วยเนี่ยมาซื้อ castus ปอแปลกได้นะ
มาที่ผมได้เลยมาที่ผมได้เลย
castus ปอแปลกได้เดี๋ยวพอดีวันนี้เดี๋ยวผมจะมาตรวจงาน ร้าน castus ป.แปลกหน่อย เพราะไม่ได้เข้ามานานแล้ว
<laughs>
รู้สึกว่าบ่นนะยอดขาย
คนมันไม่ค่อยมีอ่ะคนมันหายหมด
ไม่ค่อยมี เดี๋ยวต้องมีแล้วล่ะเนี่ย FC ดูต้องมีมาอุดหนุนบ้างแล้ว
เออ อุดหนุนได้เลยต่อรองได้ราคาสบายมาก
แล้วมีจัดสวนถาดไว้บ้างปะเนี่ย
ขายได้ขาย รถผ่านแล้วผมก็
ไอรายการนี้เป็นสวนถาดนะพ่อ
อ๋อ
ไหนดูดิไอ้นี่ไงใช่ไหม
นี่อันนี้
โอ้โหนี่อะไรเนี่ยนี่คืออะไร
จัด
นี่คืออะไร
นี่
ไม่ใช่นี่คืออะไร นี่คืออะไร
<laughs>
มันอะไรเนี่ยก้องแก๊งก้องแก๊งเนี่ย
อันนี้มันโตมันยืด
นะ อ๋อมันยืด
มันยืด
นี่จัดไม่ได้แล้วดิ
จัดไปนานแล้ว
โอ้โหเฮ้ยอันนี้นี่อันนี้ดูน่ารักน่ารักนี่
<laughs> เนี่ย อันนี้สวยกว่านี่มีมะพร้าวทะเลทราย
อันนี้เดินเดี๋ยวกันนะ
นะ
อันนี้ตัวอะไร
ไอ้ตัวนี้เหรอ
อันนี้อะไร
วัชพืชมันขึ้นแต่มันสวยดีเลยไม่กล้าถอน
เอ้าเราก็นึกว่ากระบองเพชร
มันก็
มันไม่ใช่กระบองเพชรเหรอ
มันไม่ใช่กระบองเพชรแต่มันชอบขึ้นแซมกับกระบองเพชร
โอ้โธ่เอ้ยก็เอาแตะไว้มันสวย
แต่หรือเราไม่ชอบใจก็ดึงออกถอนออกได้ไม่เป็นไร
ผมได้ว่า จัดใหม่ดีกว่า
เออ
เดี๋ยวจัดใหม่ได้ไหม
จัดใหม่ได้
จัดใหม่ได้ไหมเดี๋ยวขอจัดวันนี้คือมานอกจากมาตรวจแล้วจะมาขอจัดแข่งกับพ่อหน่อย
อ๋อได้ได้
เห็นว่าจัดเก่งไหมเหรอ
ก็พอตัวไม่เก่งหรอก
เหรอ
เอาพอสมควรเราไม่กล้าอวดเก่ง
แต่ก่อนอื่นนะเดี๋ยว ผม ขอตรวจงานหน่อยนะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูด้วยว่า ของพ่อเนี่ยมันมีอะไรบ้างใช่ไหม
เอาได้ตามสบายเลย
โอเค
ตามสบาย
มันมีหลายราคาใช่ไหม
ราคามีหลายราคา
อ๋อมันติดป้ายไว้อยู่เหรอ
มีติดป้าย
นี่คุณผู้ชมฮะ นี่120 บาท อุ้ยไม่แพงนะ
โอ้ยราคามาตรฐานเลยฮะอันเนี้ย
เนี่ยนี่120ใช่ไหม
ไม่ถูกไม่แพงฮะ
แล้วเนี่ย120นะคุณผู้ชมแล้วอันนี้250 บาทเฮ้ย ไอ้แล้วเราตกลงราคาไหนเนี่ย เดี๋ยวมัน120อันนี้250
ติดผิดครับผิดด้าน
อ้าว แล้วเราตกลงมันราคาไหน120ได้ไหม
120ได้
อ๋อได้อ๋อไอ้ 250คือติดคมไม่เฉย
เออ เออ โอ้ย
เหรอ ว่า
คุณถ้าคุณพอใจ120ได้ไม่เป็นไรผมติดไปแล้วอันนี้มันร้อย
อ่ะ100ได้ไหมเนี่ย <coughs> คิดหนักเลย
เอาได้ถ้า100ก็ได้ไม่เป็นไรคุณอยาก
ตกลงราคาไหน
ผมราคา120พอ
อ๋อ120พออ๋อไอ้200ติดเพลินนะเด้
เพลินไป
ติดเพลินผมว่าต้องแกะออกกันนะคุณผู้ชมนะ
เพลินไป
แต่ออกก่อนแมนเห็นไหมต้องมาตรวจ QC นะว่า
<laughs>
ร้านเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมไม่ได้เข้านานเลยเห็นไหมพอบางทีพ่อเขา ยังไงติดเพลินนะทำงานเพลิน
เพลินเพลินเพลินไป
ทำงานเพลินทำงานเพลินไอ้ดูดิอันนี้อะไรอันนี้โล
อันนี้โล
350นะ
อ่า
350โอเคนะ
อ่า
ไม่ใช่350หันไปอีกที3,500อย่างนี้นะ
โอ้ยไม่
ไม่ใช่ไม่ถึงนะ
ต่อรองได้ไร
อันนี้ออกดอก
อันนี้ออกดอกแล้วด้วย
อันนี้นะ
อันนี้ยิมโน
ยิมโนโอ้ย350เองโอ้ยจิ้มโอ้ย
ยิมโนหนามระวังหนามหน่อย
หนาม นี่
ดอกกำลังจะออกสวย
ก็คือจะติดราคาไว้
นะ
เปิดทุกวันพ่อลงมาทุกวันมาทุกวันปะมาทุกวันไป
ครับ มาทุกวันแต่วันไหนที่ไม่เจอเนี่ย
จริงเหรอ
ร้านข้างร้านเขาช่วย
อ๋อลุงข้างร้าน
ติดต่อเขาได้ลุงข้างร้านติดต่อได้
ลุ งชาย
ลุงชายติดต่อได้
ลุงชายข้างร้านติดต่อได้เพราะลุงชายขายอะไรขาย
เขาขายไม้ทั่วไป
ไม้ดอก
ขายดอกไม้มาพวกไม้ดอก
เพราะงั้นจริงๆอ่ะก็คือมาเนี่ยถ้าไม่เจอปอแปดก็เจอชอชาย
นะ จอจ่ายได้
เดี๋ยวค่อยไปดู อันนี้เป็นส่วนใหญ่ยิมโน
ยิมโนอันนี้ยิมโน อันนี้ ไอ้ถังเงิน
อันนี้ถังเงิน
ถังเงินอันนี้ถังทอง
ไหนเงิน มันไม่เห็นหล่นมาเลย
น้ำ จะขาวก็เลย
ไม่มันไม่เห็นหล่นมาเลยเงิน
อ๋ออันนี้มันต้องเสกเอาแหละ
โอ้โหไม่รับมุกเลยอะ
มันต้อง
<laughs> ไม่ทัน เงินไม่หล่น
มันไม่ร่วงมัน
แต่ถ้าซื้อไปนี่ได้เงิน
ถ้าซื้อไปได้แน่ร่วงแน่มาแน่
ได้แน่นอนร่วงแน่นอนนะก็ได้เงินมาเลยใช่ไหม
ได้เลยได้เลย
แล้วไม่มีราคาแบบเมื่อกี้อีกนะมีอีกไหม
ราคาอย่างที่นี่หายากหน่อยฮะ
โอ้เหรอ280ไม่ใช่ไอ้นี่ไงเจออีกแล้ว
ราคาอย่างที่นี่หายากหน่อยฮะ
ราคาอย่างกี้มีหายากหน่อยฮะ หายากหน่อยหายาก
นี่280นะ นี่ครับคุณผู้ชมครับ280แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูดีๆนะถ้าพลิกไปอีกทีนะ <laughs> 100 เดียว
คุณชอบราคาไหนเอาด้านนั้นเลย
เอาชอบราคาไหนคุณผู้ชมชอบราคาไหนเอาราคาไหนดี เอาราคาไหน อันนี้มัน100อันนี้มัน280ตกลงราคาไหน
ก็ผมเอา100ก็ได้ไม่เป็นไรฮะโอ้
เอา 100 ก็ได้ไงโอ้ยเอาอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมต้องมาตรวจ QC ครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยวถ้าไปมาตรวจนะ เป็นไง กูมึนไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่ ผมคนขายยังมึนเลย
โอ้ยตายแล้ว
ยังมึนเลย
ติดเพลินไงติดเพลินก็อย่างเงี้ย ให้เกินก็ได้นะคุณผู้ชมนะพูดถึงนะให้มา
ให้เกินก็ยินดีรับไม่เป็นไรครับ
แต่อย่าให้ขาดนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ไอ้ตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องปรับปรุงหน่อยนะสวนทาน
อ๋อ
เดี๋ยวผมจับเวลาไว้เลยใครเสร็จก่อนนะแล้วก็สวนทานเนี้ยเดี๋ยวจัด เลยอะไรทำอะไรเนี่ย จะหยิบก่อนแล้วโอ้โหโกงก่อนแล้วยังไม่เริ่มจับเวลาเลยเอางั้นเดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่า
เตรียม ผม เตรียมพร้อมกว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเริ่มจับเวลาเลย เอาไปแล้วเริ่มจับเวลาเลย นี่ ไปขโมยมาแล้วอันละเท่าไหร่รู้ป่ะเนี่ยอันละเท่าไหร่รู้ไหมฮะคุณผู้ชม นี่ฮะ อันนี้อะไรอันนี้อะไรกระบองทอง
กระบองทอง
นี่ฮะ250นะ
กระบองทอง
แต่ว่ากระถาง350นะ เท่าไหร่ ดู250ปักอยู่อันนี้350แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันคุณผู้ชมอยากได้250หรือ350
แล้วแต่ถ้า350ก็ได้ผมก็ไม่ว่าอะไรหรอก350นี่ แล้วแต่ศรัทธา
แล้วแต่ศรัทธาด้วยนะอ๋อให้ทิปเพิ่มได้สรุปกี่เท่าไหร่
เอาไป250แล้วกัน
250แล้วกัน
ลดให้
โอ้ยเอาไม่แบบเดี๋ยวเอามารวมในนี้แหละเดี๋ยวเอามาปลูกรวมในนี้เลยขายเป็นชุดเลยฮะเป็นสวนถาดเลยนะ
เดี๋ยวอันนี้
โอ้ยปวดหัวเลย <laughs> นี่เจอไป3แล้ว QC มาตรวจนะครับผมโอ้โห เดี๋ยวต้องขอยืมอันนี้ก่อนป้ายมาขุดหน่อยโอเค เอา หัก <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่
เอาไว้
นี่ เดี๋ยวเราเอาหินมาใส่ประคองไว้หน่อยนะเพราะว่า กันไม่ให้มันล้ม นี่ผมว่าประคองไว้ด้านนี้
เดี๋ยวไปหาอะไรมาเติม
นี่เดินแบบชิวๆเนี่ย ขโมยหิน ดินแกะเพิ่มได้ไหม5 บาทใช่ไหมเอ้ย20 บาทใช่ไหม
20 บาท
20 บาทผสมเนี่ยคือดินเนี่ยเดี๋ยวบอกก่อนนะคุณผู้ชม ผสมหลายอย่าง
ประมาณ
หลายตัวเลยใช่ไหม
3-4 ตัว
มันเป็นดินอะไรบ้าง
หนึ่งเป็นดินก้ามปู
ใบก้ามปูผสมอะไร
ผสมกับแกลบทราย
แกบ ทรายพีทมอส
แล้วก็พีทมอสแล้วก็เพอร์ไลท์
เพอร์ไลท์
ก็มาเป็นปุ๋ยด้วยแล้วมันทำให้ดินโปร่ง
อ๋อก็ไม่ต้องจริงๆก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยดิ
ไม่มันมีปุ๋ยอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
อ๋อใส่อ๋อเหรอ
ไอ้ peat moss น่ะ
อันนี้พ่อทำเองนะเพราะผมไม่รู้นะอ๋อนี่เป็นสูตรของพ่อเขาเองเขา
5 ตัวผสม5 ตัวเนี่ย
ผสมไว้5 ตัวเลย
เฉพาะของกระบองเพชร
เฉพาะของกระบองเพชรเลย นี่เดี๋ยวเราใส่กวดลงไปแล้วหลวงพ่อยัง
นี่ขวดก็มี
ไม่ถึงนะนี่ยังอวดมาให้ดูด้วยแข่งอยู่นะพ่อนี่ผ่านไป8 นาทีแล้วนะ
อ๋อไม่เป็นไร
โอ้โหไม่เป็นไรด้วยอะ
เรื่องเล็ก
เรื่องเล็กด้วยโอ้โหชิวๆเลยนะ ส่วนของพ่อเขาธรรมดานี่นะ เพิ่งลงเนี่ยแต่งวัชพืชใส่อีกนิดนึง นะไปไหนแล้วกล้องอยู่นี่เดี๋ยวกล้องมองไม่คือผู้ชมมองไม่เห็น เนี่ยแม่ดูไม่ให้ดูด้วย อ๋อนี่คือเรียบร้อยขายเท่าไหร่นี่
อันนี้เหรอ
อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่ อันนี้
อันนี้อยู่ประมาณ
มันขายอยู่เท่าไหร่ก่อน ตอนแรกมันขายเท่าไหร่ก่อน
อ๋อตอนแรกต้องดูที่ป้ายราคาก่อนเลย
ป้ายราคาอยู่ไหน
จำไม่ได้
หมุนนี่หมุนหมุน หมุนเอาหมุนหมุน
หลายว่า200
อ๋อแล้วอันนี้ขายเท่าไหร่อ่ะเพิ่มขึ้นมาขายเท่าไหร่
เนี่ย
อันนี้ขายเท่าไหร่
ผมขาย200นั่นแหละ
อ๋อ200โอ้ถูกนะ
ถ้าไม่ได้คิดอะไรมาก
ปกติตัวนี้เท่าไหร่ต้นเดียวที่เท่าไหร่100 กว่าบาทแล้ว
ต้องเดียวนี่ประมาณ80 บาท
อ๋อ อันนี้
อันนี้ยิมอันนี้ยิมโนก็ประมาณ60
ก็ 50
70 บาท
70 170 106 130แล้วนะอันนี้
130นี่ต้นหนึ่งก็ไม่กี่ตังค์ไงประมาณ50 บาท40-50 บาท
ไม่ทั้งเนี้ย40-50 บาท
เพ
เลยเหรอ40 บาท
ราะทิ้งเอาไว้ตอนนี้มันสูงก่อนนี่ต้นหนึ่งแค่นี้เอง
ก็รวมกระถางรวมกวดอะไรก็เนี่ยจริงๆมันเกิน 200แต่ก็เราก็ขายเป็น
กระถาง เราขายไม่แพงมากอะ
ไม่แพงเป็น 200 และนี่เท่าไหร่อันนี้มันหยิบมาเนี่ย450นะ
เราไม่เอากำไรเยอะ
เพราะว่าอันนี้มัน เนี่ยต้องมองข้างหน้าให้คุณผู้ชมดูพ่อต้องมองข้างหลัง เนี่ยมันมีอันนี้เป็นใบกลม
อันนี้เป็นมะพร้าวใบกลมอันนี้ใบ
มะพร้าวใบกลม อันนี้ธรรมดา ตัวธรรมดาธรรมดา
มะพร้าวใบยาว ธรรมดาใบยาวใบกลม
แล้วก็มีกระดุกกระดิกนี้
แล้วก็มีตุ๊กตาทหารเรือ
แล้วไอ้นี่ราคา250วงเล็บ350คือที่จะเอาพุ่งตรงนะคุณผู้ชมฮะ250ไอ้วงเล็บ350ใจอยากขาย350แต่จริงๆอ่ะขาย 250
แต่ลูกค้า ถ้าเป็นผมเป็นลูกค้าผมก็ต้องเลือก250ผมก็
ใช่
ต้องเดาใจลูกค้า
แล้วคุณเขียนทำไม350
ราคาอย่างที่นี่หายากหน่อยฮะ
ราคาอย่างกี้นี่หายากหน่อยฮะ
คือเราไม่เห็นอีกราคาหนึ่งไงเราอย่าเขียนเราก็ไปดูนึกว่าไม่มีราคาเราก็เขียนไป350เลยลูกค้าอยากได้250เราคงขาย250โอเคถ้าลูกค้าอยากได้ก็ให้ไป
โอเคโอเค
เราไม่ว่าอะไร
โอเค
ไม่ได้เอากำไรอะไรเยอะ
โอเคแล้วนี้มัน450แล้วนี่ขายเท่าไหร่ใส่นี้เพิ่มมาเนี่ย
แต่นี่เพิ่มมันก็
ก็450เอาเร็วเร็วเร็ว
ก็ราวๆนั้นนะฮะ
อันนี้250แต่ในนี้มัน 450ถ้าอย่างนี้มันก็ต้อง650สิ
250 นะ นี่สิน250ไปนี่
400 450 250มันก็ต้อง700ด้วยซ้ำไป
450 แต่ผมก็ขายไม่ถึงมันแพงไปเพราะตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีลูกค้าไม่ค่อย
แต่มันแพงไป ก็ 500พอ 500 พอ
ผมเอาราวๆนั้นนะ 500
เพราะว่าต้นนี้มันใหญ่แล้วด้วย
แล้วตอนนี้มันเลี้ยงได้นานแล้วกระบองทองก็สวย
เออ เออ เออ
แค่500ก็น่าจะไม่แพงแล้ว
เออหรือถ้าถูกกว่านี้คือเอาต้นนี้ไปต้นเดียวพอ นะได้ไหม
<laughs>
ได้ดิ
ได้
ก็ถอนไปเลย
เออ
ได้ หรืออยากได้10 บาทใช่ไหมเอากวดไป เอาไม่ใช่เหรอ
<laughs> แหม
โอ้ ไอ้ที่ต้องเขียนราคาใหม่ไหม450นี่ต้องเขียนเป็น500 นะเพิ่มอุ้ยเพิ่มอีก50
ก็ต้องเขียนใหม่
บาทเองอ่ะ
นิดเดียวเองนิดหน่อยเอง
อุ้ยถูกนะ
เพราะกระถงกระถางด้วยอะไรด้วยอย่างนี้ มันไม่แพงหรอก
คือไม่เอากำไรเอา
คือกำไรน้อยเอาแต่น้อย
แต่น้อย
ขายไม่เอาไม่ได้ต้องเอาแต่น้อยแค่นั้นเอง
คุณผู้ชมว่าไหนสวยกว่ากันเนี่ย ในคอมเมนต์ไว้ผม
อืม
บอกผมหน่อยใต้คลิปนี้นะอันไหนสวยกว่ากันเนี่ยระหว่างของผมกับของพ่อนะซึ่งจัดไปก็ประมาณ17 นาทีนี่
เออ
จัดไปเนี่ยนะ ประมาณ17ใช้เวลา17 นาที ในการจัด
อ่า
นะ เดี๋ยวอันไหนสวยนะคุณผู้ชมคอมเมนต์มาให้ผมหน่อยนะแล้วมี โปรโมชั่นอะไรไหมช่วงนี้มี ซื้อมีลด ราคา
มีลดราคา
มีแถมด้วยไหม
ถ้าซื้อเยอะได้เยอะถ้าซื้อเยอะนะ ผมอาจจะแถมให้แล้วคุณก็เลือกเอาว่าจะเอาอะไร
อ๋อซื้ออย่างงี้ซื้อ150แถมต้นละ1,000อย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ไม่ได้เลย
ไม่ได้
ผิดหลักการ
เอาผิดหลักการเอาไม่ใช่
ถ้าซื้อเป็นพันเนี่ย
เออ
ผมก็แถมให้ได้อาจจะต้นประมาณสัก
เออ เออ
100อย่างเงี้ยไม่เกิน100อย่างเงี้ย
อ๋อไม่ใช่ซื้อ150
ให้ได้ เออ
แถมต้นละ5,000
อย่างนั้นไม่มี
ไม่ได้
ในโลกนี้ไม่มี
ไม่อาจจะมีก็ได้นะเพราะอาจจะมีก็ได้นะ
เออ เออ
จะให้มีมันก็มีได้ไงโดนโกงไง
แล้ว แหม
อ่ะทีนี้
<laughs>
เรามาทำกิจกรรมร่วมกับป้าป๋าแล้ว เป็นการจัดของพ่อนี่คือ ใช้เวลา17 นาที
เออ
จริงๆอะจัดเยอะกว่านี้
จริงๆเราไม่ได้จัดได้เร็วมากหรอกเราต้องพิถีพิถันหน่อยถ้าเราจัดเร็วเนี่ยมันจะอาจจะออกมาไม่สวยใช่ไหม
เออ เออ
เราก็ต้อง ค่อยๆใจเย็นๆดูว่าตรงไหนมันลงได้ดีไหมได้เหมาะสมไหมอย่างเงี้ย
แล้วจริงๆของพ่อนี่ที่มาลงนี่เหมือนเราก็ลงจิปาถะเนอะ เราลงกันนะ
มีภาษาหลายพันหลายชนิดหลายอย่าง
เราจริงๆมันมีพวกอโลมีพวกแมม ถังเงินถังทอง
มีแมมเนอะแล้ว
ยิมโน
ยิมโนแล้วก็ยังมีพวก อะไรอะไอ้อย่างนี้เนี่ยการันโช
การันโชจะมีเยอะหน่อย
เยอะหน่อย
วันนี้การันโชเพราะว่าพ่อชอบการันโชด้วย
แล้วก็แล้วมีพวกเนี่ยมาลาย
ใช่ไหม
ไอ้ต้น
มีตอตอนนี้ก็มีตอขายนี่
มีตอขายแล้วก็มีพวก
อ๋อนี่ดูนี่ฮะอยู่คงทนขนาดไหนฮะแมงมุมเกาะนะฮะดูนี่ แมงมุมเกาะ
เราต้องระวังหนามเลยนะ
ระวังหนามระวังแมงมุม
หนามดีกว่า
หนามดีกว่าแมงมุมไม่เป็นไร
หนามมันไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรคือแมงมุมขายไหม
ก็ยกไปทั้งอันเลยก็ได้ถ้าอยากได้
แมงมุมก็ขาย
ไม่
ไม่ขายแถม
ว่า แถมไปเลย
ไปเลย
ให้ฟรี
ให้ฟรีด้วยโอ้ เดี๋ยว โดน คิดไม่ทัน <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวร้านพ่ออยู่ไหนบุญยงบางใหญ่
ยงบางใหญ่ล็อกที่ B26
ตอนนี้ ก็คือมันเลยถ้ามาจากรัตนาธิเบศใช่ไหมมันก็จะต้องเลี้ยว ซ้าย เนี่ยสังเกตเลี้ยวซ้ายออกมาแล้วมาก็จะเจอสะพานลอยแรก เลยการ์เด้นมา
เออ เออ
เลยตลาดการ์เด้นมาก็จะเจอตลาดบุญยงนะ
เขามีป้ายดูป้ายมี
ล็อก B26
อ่า
ล็อก B26
อ่า
แล้วเดี๋ยวผมพา เดินชมตลาดบุญยงหน่อยว่ามันมีอะไรบ้างนอกจากร้านของ castus ปอแปลกแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวก่อนนิดนึง ถ้าพ่อมีอยู่ใครขายตาชาย
ร้านข้างๆ
ชอชาย
พอใจเขาเป็น
น้อยร้านข้างๆนี้
เขาเป็นเพื่อนเขาช่วยดูให้
จะ
เพราะเราเวลาไม่ว่าง
เป็นรองผู้จัดการ
เออ
เป็นรองเป็นผู้จัดการร้านอันนี้เป็น owner
เออ
อย่าลืมนะครับผมกาแฟ Slot Roasted Coffee นะครับผม ตอนนี้มีเป็นแบบ cold brew ตอนนี้มีแบบผสมนมแล้วก็มีแบบเป็นกาแฟดำอันนี้ไปผสมนมเองได้ที่บ้านครับผมแล้วก็จะมีเป็นแบบ drip bag กาแฟเนี่ยในถุง drip bag เป็นแบบบดแล้วไปชงเองที่บ้านได้แล้วก็เป็นแบบเม็ด มีเป็นแบบ blend top blend ครับผมใครสนใจไปดูรายละเอียดได้ที่เพจ Slot Roasted Coffee นะครับผมอันนี้นี่คือผู้จัดการร้าน castus ปอแปลกแต่ว่าน้าชายนี่เปิด ร้านอยู่ด้วยอันนี้สองล็อกเลยนะ
ใช่ ใช่ครับอันนู้นก็เป็น castus
castus แล้วก็อันนี้เป็นไม้ดอกป่ะ
และอันนี้เป็น ไม้ดอกครับไม้มงคลไม้ฟอกอากาศมีทุกอย่างมีไม้เลื้อยดอกหอม
อ๋อไม่ อ๋อ ก็คือปลูกในบ้านได้อะไรได้ด้วย
แล้วก็ ฮะปลูกในบ้านในออฟฟิศเนี้ยฮะพวก ไม้ฟอกอากาศพวกนี้พวกยางอินเดียอันนั้นไทรใบสักนะฮะ
อ๋อมีหม่อนมีอะไรด้วยเนี่ย
มีหม่อน
อ๋อโอ้มีหลายแบบเนอะ
มีหลายอย่างครับเป็นไม้แบบปลูกรอบๆบ้านได้ฮะบังร่ม เป็นไม้ดอกหอมก็มีฮะมีหลายอย่าง อันนี้ก็เป็นพุทธพิทยา
อ๋อ เนี่ยอ๋อก็คือว่าถ้าเกิดว่า
นี่
มาเนี่ยคือน้าชายก็จะมาเช้าเลย
ฮะผมมาถึงนี่
บางทีพ่อผมไม่มาก็จะมาเปิดให้
ใช่ครับผมมาเปิดมาไม่มีวันหยุดนะครับมาทุกวันเลย
ก็คือ มาทุกวันเลยก็คือคุณผู้ชมที่อยู่ใกล้ๆบางใหญ่
ฮะอยู่ใกล้
หรือใกล้ใกล้จังหวัดนนทบุรีอะไรอย่างงี้ก็มาตลาดบุญยงเนี่ยแวะเข้ามาตลาดบุญยงได้แล้วก็แวะ
ครับผม
ของร้านท่านผู้จัดการร้านแล้วก็ร้านของเพชรตัดปอแปลก
ต้องการอะไรก็บอกได้ถ้าเผื่อเราไม่มีเราหาให้ได้
ได้โอเคมีอ๋อมีเบอร์อยู่ที่ป้าย
มีเบอร์อยู่ที่ป้าย
นี่เบอร์ที่ป้ายนะ
สอบถามได้ถ้าแบบปลูกต้นไม้แล้วทำไมมันไม่งอกงามหรือว่ามันเป็นอะไรปรึกษาได้ฮะเรา มีคำแนะนำว่าควรจะทำยังไง
ควรจะทำไงโอเค
ครับผม
งั้นเดี๋ยวผม เดี๋ยวต้องขอบคุณนะชายด้วย
ครับ
แล้วเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเดินรอบสวน
ครับผม
รอบตลาดบุญยงนิดนึง
ครับ
พาคุณผู้ชมไป